ไล่น้องอุ๋งอิ๋ง ได้รวมทั้งเบิดกะ 7,260 บาทค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ จ้าที่สนับสนุนหนู หนูปลื้มใจแฮงมื้อแรกก็หนูก็ได้พวงมาลัยหลายแล้วหนูบ่เคยได้จั่งซี้จักเทื่อ หนูขอบคุณหลาย ๆ จ้าที่เมตตาเด็กน้อยคนหนึ่งหนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดสิบ่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ FC พี่ๆ FC ทุกคนเสียใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่แม่หน่อย เห็นบ่เบิด บาด ขนาดมีเวลาว่างทั้งสองมือแม่หน่อยเฮ็ดมาไลทั้งสองมืออะจนมาไลหมดแล้วค่ะ
มือเดียว
มือเดียวเลยจ้ะ
ไปกัน เครื่องมือแล้ว
กลับไปก็เกือบแจ้งแล้วเด้ ปาดรวมทั้งหมดเป็นเท่าใดจ้ะแม่หน่อย
บ่ได้รวมเลย เฮ็ดตามยอดเขา
ตามยอด แต่ว่ามีล้านละค่ะ มีล้านแล้วป้าดีใจน้ำแม่หน่อย ปลื้มใจกับแม่หน่อยค่ะ อันนั้นล้านแม่นบ่จ้ะป้า
ชินครับจากไหนครับ
พี่กาโม
พี่กาโม กาโม นะครับ
แม่ฮักเดนมาร์ก
แม่ฮักเดนมาร์ก
แม่แต๋วสิงคโปร์
กาโมแม่ฮักเดนมาร์ก แม่แต๋วสิงคโปร์
บ้านฮักน้องอุ๋งอิงรัตนาพรบ้านโฮมบ้านโฮมบ้านโฮมเลย
บ้านโฮมนะครับบ้านโฮมบ้านฮัก
โอ้ยขอแค่ว่าผิด
โฮมฮัก บ้านโฮมฮักอุ๋งอิงนะครับ
มีบ้านฮักมาแล้วตัวจริงนะฮะปลอมตัวมานะ
นี่บ้านอะไรครับ
บ้านฮัก
บ้านฮักอุ๋งอิงครับ นี่อะไรครับ
เยอรมันเดี๋ยว
แม่นิด เยอรมันนะครับแม่นิดเยอรมันนะครับ
นี่คือความหักแพง นะครับจากบ้านฮักและพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
แม่อะไรครับนี่แม่อะไรครับนี่จากไหนครับ ฟ้าใสบ้านฮักฟ้าใส เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ตลอดมา และสัญญาไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป โอเค อันนี้แม่ติมพ่อติมนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับ พ่อติมขอนแก่นแล้วก็เยอะนะครับนับไม่ถ้วนนับไม่ไหวนะครับขอรถแบงค์ด้วยนะครับรถมาถึงหรือยังครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังมาไล่ทุกพ่วงกันแล้วกัน ตอบแทนขึ้นสักคนละ10 ล้าน100 ล้านไปเลยเนาะ
ครับ
นะครับ
พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแพงมาก
นี่คือผลแห่งการทำดีนะครับผลแห่งความดีที่ หนูได้ทำนะครับความดีในที่นี้คือว่าบ่สิเป็นการแสดงบ่สิเป็นการปฏิบัติ
การ วางตัว
ครับการวางตัวการปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่สำคัญที่สุดคืออุ๋งอิ๋งเป็นคนที่กตัญญูและกตเว Happy birthday to you.
ใช่อีกรอบหนึ่ง
ไอ้ล่ะก้าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติเฮา
ให้ เป่าเค้กก่อนบ่คะ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าเค้กก่อนเด้อจ้ะ
สามชาติครับ
ดับเบิดแล้ว
ดับเบิดแล้วไว้พรโดน หนูกล่าวสักนิดนึงครับ
กะสำหรับหลาเด้อจ้ะกะอีหลากะขอขอบพระคุณพ่อแม่ FC ที่เอ็นดูและก็ฮักแพงหลาตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอิหยัง กะ หลากะดีใจจ้ะ
ดูเลยครับ
หนูบ่อยากสิร้องไห้ดอกแต่ว่า
ทุกคนมาวันนี้เพื่ออุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้พอ
ขอบคุณ
เด้อจ้าที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหลามาตลอด ถ้ามื้อนั้นบ่มีพ่อพ่อแม่ FC ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้ถ้าบ่มีพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อย ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้คือกันจ้ะ ทุกคนก็ล้วนแต่มีบุญคุณกับหลาทั้งนั้น หลาฮักพ่อพ่อแม่ FC เด้อจ้ะ
พวกเรารักไหมครับ
ป่านนี้แล้วยาวกันตอนเลยลูก
และ วันนี้บอสโจนะครับ พร้อมด้วยแม่นุชนะครับสอนุชนะครับ มอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้ เป็นเงินจำนวน 100,000 บาทครับผม สาธุครับบอสโจน้ำนะครับ
FC พลังเงียบ
FC พลังเงียบ 300,000 บาทนะครับ จากช่องการชัย YouTube นะครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อจ้ะ
300,000 นะครับ